วันนี้มาออกกำลังกาย สวนนวมินทร์ภิรมย์นะคะ พามาออกกำลังกายสวนนวมินทร์ภิรมย์นะคะ สวยไหมคะ เขตบึงกุ่มนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเค เราก็จะ ป่ะ เดินนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ สวนนวมินทร์ภิรมย์ เดินเอานะคะ วิ่งไม่ไหวแล้ว วิ่งไม่น่าจะไหวค่ะ จะได้สักกี่รอบนะเนี่ย ไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ไปเรื่อยๆก่อน สวนนวมินทร์ ภิรมย์ค่ะ นี่เนาะ เนี่ยมันจะมีบึงด้วยนะ เห็นปะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีบึงแบบนี้เลย บึงน้ำสวยๆ ก็จะเดินนะคะ นี่นะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ ก็จะเป็นเวิ้งน้ำนะคะ ก็จะเป็นเวิ้งน้ำเนาะ นี่นะคะ ใครอยู่แถวบึงกุ่ม แถวบางกะปิก็มาเดินออกกำลังกายที่นี่ได้นะคะ สวน นวมินทร์ภิรมย์นะคะ คงวิ่งไม่ไหวนะคะ เราก็ได้อาศัยเดินเอานะคะ นี่ค่ะ คนออกกำลังกายก็เยอะนะคะ ที่นี่ก็จะเปิดตี 5ถึง 3 ทุ่มนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเวิ้งน้ำกว้างๆ มันจะมีที่ เป็นลู่วิ่งออกกำลังกาย จะวิ่งหรือเดินก็ได้นะ เป็นลู่วิ่งออกกำลังกายก็ มีต้นจามจุรีใหญ่ด้วยนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นจามจุรีใหญ่นะคะ นี่นะคะ นี่อยู่ข้างหลังเราต้นจามจุรีใหญ่ อันนี้ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยนะคะเนี่ย เดินยังไม่ได้ครึ่งบึงเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ เห็นไหม เห็นไหมคะ หน้าเดินเห็นปะ หน้าเดินนะคะ ต้นจามจุรีใหญ่ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องเล่นเด็กนะคะ ในโซนของเครื่องเล่นเด็ก ฝั่งกันนี้นะคะ ก็จะ มีโซนเครื่องเล่นเด็กเนาะ โซนนี้ก็จะมี เราแค่เดินนะคะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมมีเด็กๆก็สามารถมาเล่นได้ช่วงตรงนี้ จักรยานปั่นไม่ได้นะ ข้างในต้องเดินและวิ่งเท่านั้นนะคะ ก็จะ มีดอกนี้ด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาเรียกดอกอะไร ดอกพญาเสือโคร่งเหรอ ยังไม่ได้รอบเลยนะคะ <laughs> ถ้ารอบนี้ก็ น่าจะครึ่งชั่วโมงนะคะ <laughs> น่าจะครึ่งชั่วโมงนะคะ ยังไม่ได้ครึ่งนึงเลย รอบเดียวนี่ก็ สุดยอดแล้วนะคะ น่าจะได้รอบเดียว เห็นไหมคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเดินมานะคะ นี่นะคะ ได้ 1,800 เมตรแล้ว ตรงนี้มีเสียง มีแอโรบิกนะคะ เดี๋ยวจะได้ยินเสียงแอโรบิกเนาะ เดี๋ยวก็ ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ